เอามาเลย มาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา กลองยาวเราไทยส่งอย่างไรเรียกร้องต้องการ ยิ่งฟังยิ่งฟังเหมือนใจที่รำควรหา ชิงชับรับท้องเหมือนใจที่เราเชิญชวนอยากจะพบเป็นอานวล อยากจะพบเป็นอานวลมาสุขส่วนเสหา พบคุณเทศกาลงานทำบุญในบ้านของเราเธอกลองยาวสนุกเปรียวเปล่านักหนาแต่เขาพรรษาถึงเวลาหมดสิ้นได้เวลาทอดกฐิน ได้เวลาทอดกฐินก็เริ่มแต่ยินอีกรา วันเพ็ญเดือน12เสียงกลองยาวก็ยังพอมีสงกรานต์อีกทีทุกปีไม่ขาดเลยนะ แต่งงานตั้งใหม่แม้ปวดผมไฟทุกลาจะคิดถึงเกลียวกราว จะคิดถึงเกลียวกราวก็ต้องกลองยาวก็ให้มา พี่ของงานนวลรุ่งกระบวนลูกทุ่งกลองยาวผัดเพลงงามเอาจะรำกับสาวโสภาแต่ตัวสิโตนั้นเขาก็โชว์ผ่านไปบ้านชนีจะสามไว้ บ้านชนีจะสามไว้เหตุไฉนยังไม่เห็นมา ลูกทุ่งบ้านเราฉลองกลองยาวกันน่าดู จับต้องกองดูและน้องไปอยู่ในนาอย่าแอบเลยพระอย่าให้พี่เกิดนกยาวมาเถิดมาไม่น่าพา มาเถิดมาไม่น่าขาวมารำกลองยาวกับพี่ เอามาเลย มาละว่ามาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา ผ่านไปแล้วสำหรับงานอุปสมบทนะฮะ เข้าสู่จังหวะเซมบ้ากันบ้างแล้วกันพี่จ๋า สุขบูชาปรารถนาเจ้าจังต้องผิดหวังวิมานพังแล้วแก้วตาเมืองเขาเอามีทุ่ มันมีธุระต้องใช้เงินตราแย่งซื้อเจ้าไป ที่สำคัญไม่สงสารเสียเลย โอ้เอ๋ยเธอเราอย่าตรอมใจน้ำตาไหลถูกเจ้าไปอยู่แห่งไหนโปรดมาเห็นใจก่อนที่สิ้นลม ที่คนจนทนจะทนนะ เสื้อก็ขาดช้ำยังพักรักไม่สมชอบเอ้ยตามพาให้ข้าเศร้าตรง อกขาละตรงถูกแพ้ช้ำเลย แม่โอ้โชคจงที่โชคด้วย ไม่ช่วยเห็นจะด้วยเพราะขาดผู้ชายถ้าแม่คงหาช่วยกันหน่อยเถิดเอ่ยหลังไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตาตาย มาเราคอยโทษจะลอยคงตื่นต้องสักอืดรักไม่คือเธอจะหายแม่เจ้าย้อนมาส่งสารพาด้วยใจ มามอบรักให้แด่น้องนางเดียว เฮ้ยชา
พรุ่งนี้ออกแขกแล้วไหนจ๊ะ
อีนี่มีการีมาขายเด้อ
ขอด้วยนะ
แม่ธรณีโปรดจงช่วยโทษด้วย แม่ไม่ช่วยเห็นจะมวยเพราะขาดผู้ชายแม่ท้องขาดช่วยกันหน่อยเถิดเอ่ยหลังไหลเรือเอ่ยโอ้น้ำตาตาย มาเราคอยโทษจะลอยคงตื่นต้องสะเอือนรักไม่คืนห่างจางหายแม่เจ้าย้อนมาส่งสารพาด้วยใจ มามอบรักให้แด่น้องนางเดียว รักกับพี่ดีแน่ นาดีๆต้องใช้คำปลูกให้ดีถ้าปลูกไม่ดีก็ทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรี ตัวเนื้อเย็นเอวก็เป็นยองยายไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีทำพุงจิกโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันทันทีเสียไปดอกกันฟ้า ตัวพี่เอกใจคุยเด่นข้าวคงเหมือนข้าวพันส้มกลมการข้าวตัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนางพระเดชตะพงเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองยายไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดีพอดีทำพุงจิกโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันทันทีเสียไปดอกกันตา ตัวพี่เองชายคุยเด่นข้าวคมเหมือนข้าวพันส้มกลมกันข้าวตัดมาให้พี่เป็นข้าวให้สาวเป็นนางประเด็นตะพงเกิดมาจะได้เป็นผลละเมืองดี อีกรอบหนึ่ง ตัวเนื้อเย็นผิวก็เป็นยองใหญ่ไม่เล็กไม่ใหญ่ขนาดพอดี ถ้าคุณจิโก ฮิปโปฮิปปี้เหมือนแจกันชันนี้เสียแต่ดอกการเนื้อ หมดรอบขอบพระคุณสำหรับบัตรธรรมดาด้วยแม้ยังให้กำลังใจกันอยู่เรื่อยๆเลยขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและกันนะครับผมก็บัตรธรรมดา2รอบแล้วก็บัตรเหมา1รอบตามกติกาของเราทุกคืนเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม ใช่ ครับผม
พรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะครับผมพรุ่งนี้รำวง6คณะกันเลยทีเดียวมาร่วมสนุกกันได้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านใดที่ยังไม่รีบไปไหนนะครับผมก็มาร่วมให้กำลังใจสำหรับค่ำคืนพรุ่งนี้ก็ค่ำคืนสุดท้ายของงานประจำปีด้วยนะครับผมก็มีรำวงนะ6คณะกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ร้านค้าอีกหลายร้านกันเลยทีเดียวนะครับผมเสร็จจากงานช่วงเย็นก็มาซื้อกับข้าวกันได้เลยแล้วกันนะครับ
อ่าฮะ ครับ ใช่ครับผม อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วกันแล้วกันนะฮะอย่าเพิ่งรีบหนีกลับไปไหนแล้วกันเนาะประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมพวกเราก็จะเล่นแบบยาวๆแล้วก็ปล่อยแบบฟรีสไตล์เลยแล้วกันฮะก็จะเป็นเพลงแบบร่วมสมัยเลยแล้วกันเนาะแต่รอบต่อไปนี้ก็คงจะเป็นรอบบัตรเหมานะครับผม
ครับผมก็สู่บัตรเหมากันบ้างและกันสำหรับท่านแรกที่เหมามากับคุณพี่สำรวยการไฟฟ้าเพชรบุรีด้วยแล้วกันเนาะ
ครับ
เหมากับงานเพชรโสภาเข้ามา2ใบด้วยกันเนาะขอบพระคุณพี่สำรวยการไฟฟ้าด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตามไปด้วยครัวต้นคูณนะครับ FC น้องสิงห์ด้วยนะครับผมน้องสิงห์คณะไหนเอ่ยน้องสิงห์
ครับผม
ไม่หมอฝันใจตันกงนะฮะครัวต้นคูณนะ FC น้องสิงห์ฝันใจตันกงด้วยแล้วก็ตบท้ายรอบนี้บัตรเหมากับคุณพี่สมานเหมาให้นะครับ เหมาให้อะไรวะอ่านไม่ออก มิวตาลขวัญใจตาลกง2ใบเนาะ เราก็จบนอกซะด้วยอ่านภาษาไทยไม่ค่อยจะเก่งด้วย
โอ้โห
เหรอ
ออกลูกหรูซะด้วย
จบนอกบ้าน
รอบนี้เดี๋ยวเข้าสู่บัตรเหมาตามกติกาของเราบัตรเหมาก็จัดผลงานเพลงร่วมสมัยให้แล้วกันนะครับ
ครับ รอบนี้รอบเหมานะฮะตามคำขอเลยแล้วกันฮะแม่เสือด้านล่างอยู่ไหนฮะเรียนเชิญช่วงนี้เลยแล้วกันนะครับผม แม่เสือจ๋าเรียนเชิญตรงนี้ช่วงนี้เลยจ้า รอบนี้ต้องเอาเป็นฟรีลงฟรีเลยกันฮะ เธอว่ารักมาให้หลงรักเอาเธอว่ารักให้หลงไหลเอาเธอเล่ารอ ยังดังไฟ ฉันกลับไป แม่เสือสาวเอาใจตามตัวเอาหอมรักด้วยอยากเธอยิ้มเอาตามเลยแล้วน่ารักเออ ชิมได้ไหม ของที่ดีทำไมของที่ใคร สวัสดีแม่เสือด้วย ไม่ใช่เสือธรรมดา เสือสีตา แม่กรอ เอาแม่เสียใจ ใครกันนอได้พบเห็นพระแม่เนื้อเย็นเป็นต้องพายแข่งถูกหลอกให้หลงแล้วปล่อยลอยแพ ฝากรอยแพ้ มองหน้าซะเลย เจ็บฟังก็ไม่กลัว ยังไงฮะ เขาเรียกว่าปล่อยว่างเต้นกับใจ เย้ เรา ไม่ดีเราจะคว้าตัวน้องมาเป็นแฟน เรา เธอไม่ดีเรา ไม่น้องแดงแดง เรา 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 ฉันชอบเทเพละกินเหล้าเมาเบียร์แต่ฉันก็กินเจละเขาว่าทำบุญไหลน้ำโดท้องให้น้องได้บุญใจเย็นเย็นเอากันละลูก ลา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  ลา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  ลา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  ลาลา ลาลา ชอบไม่ดีบ้างจะว่าตัวน้องมาเป็นแฟน ลาลาลาชอบไม่ดีบ้าง แม่น้องแดงแดง ลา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  ลา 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 ลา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  ลาลาลา ฉันบอกว่าพี่จะถูกเอาผมเห็นน่ารักกว่ากัน พาไปดูกันตรงที่ห้องพาไปดูน้องอากันเลยฉันอยากจะกินของแปลกให้เธอต้องกินตรงมากระแสที่สุดและตัวเธอฉันอยากรู้สึกว่าตาเล็กๆในวันหนึ่งมีโนมิตะกับชิซุกะจะไปหาโดราเอมอนด้วยตัวเองเด็กคือดีโอกับโดเรมอนน้องผมเลยจับข้าวของและทุกๆอย่างครับโนบิตะวันโกเอะและโอคาโอวันนี้ฉันชอบเทเทละกินเหล้าเมาเบียร์แต่ฉันก็กินเจละคำว่าทำบุญไหลน้ำเข้าท้องให้น้องได้บุญใจเย็นเย็นเอาคนนั้นรอลุก ลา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  ลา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  ลา ลาลา ชาตินี้ดาวจะพาตัวน้องมาเป็นแฟน ลาลาลาชาตินี้ดาวที่ถึงแม่น้องแก้มแดง ลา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  พี่ไม่รักผมไม่ว่า ขอแค่มาเต้นทุกคืนอย่างเดียวพอ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผม ยอมเอาช่วงนี้เลยจ้า
ครับผม